おはようございます。本日もよろしくお願いします。
สวัสดีคุณดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนักเรียนคนใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ Japan นั่นก็คือโนมาสะเลนั่นเองนะครับผม ก็เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่เข้ามารีวิวตัวละครในเซิร์ฟ Japan เนี่ยผมขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมมาเล่นใน ID รองของตัวเองนะ <laughs> คือถ้าทุกคนเห็นเพชรเยอะก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมคือมันเป็น ID รองเพชรนะ ID นี้นะเป็น ID ที่ผมซื้อมานะครับผมพอมีตัวใหม่ๆมาเนี่ยถ้ามันน่าสนใจเนี่ยผมจะได้สุ่มมารีวิวได้ไง ID นี้ผมซื้อมาในราคา 65 บาทนะผมใช่ครับผมฟังไม่ผิดครับผม 65 บาท ได้มาแสนกว่าเพชรโอ้โหเอ้ยไม่ดีไม่ดีตอนผมเข้ามา ID แรกๆมันประมาณ 90,000 กว่าเพชรนะประมาณ 90,000 กว่าเพชรแล้วก็จะมีตั๋วเปิดรับประมาณ 30 กว่าใบนะตอนนี้มันก็น่าจะเหลือน้อยแล้วเพราะว่าผมเอาไปเปิดเลแล้วไง เอาจริงผมสุ่มไป200 roll เว้ยเลไม่ออกเลยแล้วก็ผมมีตั๋วเปิดรับ1ใบอะประมาณ10 กว่าใบอะผมก็เลยสุ่มไปนะแล้วเลมันออกเฉยเลยเว้ยกดไป10 รอบ <laughs> ออกมาตัวหนึ่งนะผมก็เลยมีแต้ม10 แต้มนะ มาคู่กับซูบิเลชุดพาร์ทไทม์นะครับผมนี่ครับผมแต่ว่าผมค่อนข้างเฉยๆกับคุณเธอนะผมสุ่มเลเพราะว่าผมชอบเลไง แต่ว่าซูมิเลนี่ผมเฉยๆนะแต่ถ้าเป็นตัวโปรดใครก็จัดได้เลยครับผมเก่งแน่นอนโอเคนอกเรื่องกันแค่นี้ก่อนละกันนะผมถ้าถามว่ารหัสดองเนี้ยผมซื้อมา65 บาทได้มา 90,000 กับเพชรถามว่าคุ้มไหมผมบอกว่าคุ้มคุ้มเกิน คือ65 บาทเองได้ 90,000 กว่าเพชร <laughs> มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะผมในโลกนี้ <laughs> มันเร็วครับผมรหัสดองเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟ Japan เนี่ยผมว่ามันถูกกว่านะถ้าเป็นเซิร์ฟ global เนี่ยมันจะแพงกว่า
野球の花といえばホームランです。
โอเคมาเริ่มรีวิวกันดีกว่าแล้วผมเห็นเลเวลตัวเองแล้วมันท้อเลยเนี่ย30 <laughs> ผมพยายามเล่นแล้วนะก็มันได้แค่นี้จริงอ่ะผมก็พยายามเล่นแล้วนะผมเล่นให้มันแค่ปลด arena ได้เฉยๆอ่ะ เลครับผมคุณเธอเขาอายุ15นะผมส่วนสูง159เซนติเมตรนะแล้วก็วันเกิดผมไม่รู้อ่านไม่ออกนะ โอเคตัวของโนมาสะเลเนี่ยคุณเธอเขาจะมาเป็นตำแหน่งของ attacker แนวหลังโจมตีประเภทสั่นสะเทือนป้องกันเป็นเกราะเบานะครับผมคุณเธอจะเทพในอาคารมากที่สุดนะผมส่วนกลางแจ้งเนี่ยจะแย่ครับผมในเมืองเนี่ยจะกลางๆนะเอ้ยแบบนี้ออกแบบมาเล่นใน raid boss เชเซตเลยปะเนี่ยเชเซตพื้นที่กลางแจ้งนะ ต่อไปก็ค่า stat ของเลผมเลเวล30ก็ประมาณนี้ครับผม <laughs> แต่ว่า attack มันสูงมากเลยนะกับการที่เราอัพเวลมาแค่30เนี่ย แล้วก็ระยะโจมตี850 8.5 เมตรนะไกลกว่า sniper เพราะว่าเกมนี้เนี่ยธรรมชาติของปืนยิง missile ครับผมคือมันจะยิงไกลกว่า sniper อยู่แล้วนะผมแล้วก็ค่าความแม่นยำก็761ก็ใช้ได้ใช้ได้แล้วก็ปืนยิง missile ก็จะเข้ากำบังได้เหมือนกันนะผมไม่เหมือนกับพวก machine gun เนาะที่มันจะเข้าไม่ได้นะโอเคต่อไปก็ skill X ก่อนนะครับผม Batter หมายเลข4ของมิลเลเนียมจะเป็น skill ทำ damage ระยะไกลนะครับ skill นี้ค่อนข้างไกลเอาเรื่องอยู่นะผมที่ผมไปเล่นมานะจะเป็น skill ที่คุณเธอเนี่ยปล่อยเครื่องยิงเบสบอลออกไปนะผมแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับศัตรูในรัศมีนะผมค่อนข้างกว้างเอาเรื่องอยู่นะ 2.5 เมตรนะครับผมแล้วก็ระหว่างที่เครื่องยิงเนี่ยมันกำลังยิงอยู่เนี่ยมันจะมี damage อยู่ที่ 16% ของค่าโจมตีนะผมจะสร้างความเสียหายทั้งหมด 17 ฮิตนะครับผมอันนี้จะเป็น step แรกนะคือมันจะทำ damage ทั้งหมด 17 ครั้งนะผมที่ผมไปลองนับมานะรวมกันก็มันก็จะได้ 272% นั่นแหละนะ ตรงนี้ผมยังไม่ชัวร์ว่ามัน 17 ฮิตหรือเปล่านะ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะ ผมใช้ตาผมในการมองอ่ะถ้ามันไม่ใช่ก็คอมเมนต์ได้นะผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะจะเป็นการจบด้วย step สุดท้ายนะผมคุณเธอจะยิง missile เข้าไปกลางดงนะ ความแรง skill จะอยู่ที่ 128.38%ของค่าโจมตีนะผม แล้วก็ skill นี้ตีไม่สนกำบังด้วยนะผมทุก step เลย
あのホイップ
แล้วก็ความสามารถของ skill X ตอนที่มัน level max แล้วเนี่ย ความแรง skill ของมันจะอยู่ที่
我慢。
401%ของค่าโจมตีนะครับผม ประมาณนี้ ของผมยังอัพไม่เต็มนะเลเวล3เองอันนี้มันเป็น ID รองนะ ต่อไปก็ skill พื้นฐานของเลนะผมปุ๊บเล่นได้ดี trait แรกนะผมเมื่อตัวของเลเนี่ยทำการฆ่าศัตรูได้ครบ 4 ตัวนะผมจะทำการเพิ่ม Attack Speed ให้กับตัวเองนะผม 40.9%นะ เป็นระยะเวลา 20 วินะ โอ้โห คือตัวมันจะตีเร็วครับผมกลบจุดอ่อนที่เครื่องยิง missile เนี่ยมันยิงช้านะ แล้วก็เลเนี่ยจะได้รับในเรื่องของเอฟเฟกต์พิเศษมาด้วยนะผมจะเป็นเอฟเฟกต์เอานะ เราจะได้รับมา 1 อันนะ ต่อการฆ่าศัตรู4นะ stack ได้สูงสุด3นะ แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่นะผมไอการเก็บ stack เอาเนี่ยมันจะมี cooldown อยู่ที่ 10 วินาทีนะผมต่อการได้เอา1อันนะ ก็คือมันจะไม่มีแบบว่าใช้ skill X ปุ๊บโดนไป 10 กว่าตัวฆ่าไป 10 กว่าตัว แล้วก็ฆ่า stack เต็มอย่างเงี้ยมันจะไม่มีแบบนั้นครับผมมันจะมีข้อจำกัดนะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโกงเกินไป แล้วก็ไอ้เจ้าเอฟเฟกต์พิเศษเอาเนี่ยมันทำอะไรได้โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู skill ต่อไปเลยแล้วผมมันพ่วงกันนะ
はいませんよね。
skill รอง Clear out Chain เมื่อตัวของเลเนี่ยเก็บ stack เอาครบ 3 อันนะ มันจะลดค่า cost ของ skill X ของเราลงนะผม1นะ แล้วก็เอฟเฟกต์นี้มันจะมีผลไปจนกว่าเราจะใช้ skill X ที่มันค่า cost ลดนะ 1 ครั้งนะครับผม แล้วก็ stack out เนี่ยมันจะ reset กลับไปเป็น0หลังจากที่เราใช้เอฟเฟกต์ลดค่า cost นะแล้วก็ตัวของเลเนี่ยจะได้รับในเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพความแรงของกระสุนม่วงด้วยผม 44.9%นะ จะทำให้ตัวของเลเนี่ยไปโจมตีพวกที่มันเป็นเกราะม่วงเนี่ยได้แรงขึ้นนะ อันนี้ไม่มีเงื่อนไขนะผมเพิ่มมาดื้อๆเลยนะ ตรงนี้มันแถมให้แบบว่าดีมากเลยนะ มันได้เยอะกว่าการปลดปืนอีกนะเนี่ยตรงนี้โอ้โหสุดยอด ตัวนี้อารมณ์แบบว่าเหมือนตัวเป skill ครับแบบว่าใช้ skill ไปเรื่อยๆนะ มันมีการลดค่า cost จาก skill รองด้วยผมเรียกได้ว่ามันเป็นตัวที่ใช้ skill ได้รัวๆ เป็นตัวที่เคลียร์พวกที่มันมาเยอะๆได้ดีมากเลยนะอย่างนี้ไปเล่น raid boss ที่มันมาตัวเดียวอย่างนี้มันไม่คุ้มเลยนะมันต้องเล่น raid boss ที่มันมีพวกมันเยอะๆนะ อย่างเช่นบอสก็อตหรือว่าเชเซตอย่างเงี้ย
いつか3 割打者になってみせます。
แล้วก็ความสามารถของ skill รองตัวที่มันเป็นเลเวล10แล้วเนี่ยการลดค่า cost ของมันนะผมมันจะอยู่ที่3นะผมก็คือมันจะลดไป 3 แต้มนะผมค่า cost เรามันจะกลายเป็น 1 นะสายเป skill จริงๆเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ประสิทธิภาพความแรงกระสุนม่วงจะเพิ่มมาเป็น 65.6%นะครับผมประมาณนี้อ๋อแล้วก็ skill พื้นฐานนะผมถ้าเราเป็น level max แล้วเนี่ยเราจะได้มาเป็นความเร็วในการโจมตีที่เยอะขึ้นนะผม 57.3%เลยนะครับผมเป็นเวลา 20 วิเหมือนเดิมนะดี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 ตีเร็วนะ เหมือนเขาให้ attack speed มาให้เราจัดการศัตรูได้เร็วขึ้นด้วยป่ะเราจะได้แบบว่าเก็บ stack out ได้เร็วขึ้นด้วย ต่อไปก็ skill ติดตัวนะครับ Slugger ในวันพรุ่งนี้ skill ติดตัวของเลจะแปลกกว่าตัวอื่นหน่อยนะผมจะเป็นการเพิ่มค่าคีนะ 18.2%นะ level max อยู่ที่ 26.6%นะก็ผมไม่ค่อยโอเคตรงที่มันไม่มี skill ไหนที่มันเกี่ยวกับ critical เลยนะมันจะได้เอาไป combo ได้ไงแต่ว่ามันไม่มีไงอันนี้มันแค่ตีคีบ่อยเฉยๆนะเล ต่อไปก็จะเป็นค่า stat ด้านบนนะผมจากการที่เราปลดปืนเป็นปืนที่ 2 นะปึ๊บ ค่า stat ของเลด้านบนก็จะเป็น cri damage นะผมอาจจะเป็น cri damage นะเข้าเกมไปปุ๊บก็จะตี cri แบบโคตรแรงโคตรแรงแถม cri บ่อยด้วยนะเพราะว่าเรามีการเพิ่ม critical จาก skill ติดตัวมาแล้วไง ต่อไปก็เราจะได้ค่าความชำนาญในพื้นที่ในอาคารเป็นระดับ SS นะครับผมอันนี้ก็รู้กันอยู่จะได้หลังจากที่เราปลดปืนเป็นปืนที่3เลเวลปืน max เป็น 50 ไปแล้วนะครับผมถึงจะได้มานะโอเคประมาณนี้ส่วนอุปกรณ์เนี่ยผมก็ได้สูงสุดแค่
してみせますよ。
tier 2นะมัน tier 3ไม่ได้มันต้องเล่นไปถึงด่านที่มันฟาร์ม tier 3ได้ก่อนนะก็จะมีหมวกกิ๊บติดผมแล้วก็นาฬิกานะก็ถือว่า basic ทั่วไปนะผมว่าโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าผมไม่ต้องจริงจังมากหรอกนะเพราะว่ามันเป็นตัวในเซิร์ฟ JP อยู่อะมันยังไม่เข้าเซิร์ฟ global อะคลิปนี้เนี่ยเราเน้นดูแอนิเมชันหรือว่า action ของตัวละครดีกว่านะผมว่ามันออกท่าทางยังไงนะอ่ะ
今日の
ผมก็ยังไม่สามารถที่จะเอาไปเล่นโชว์ใน raid boss ได้นะเพราะว่า raid boss ตอนนี้มันยังไม่เปิดนะ
別にいつものことですよ。
ไปเล่นใน arena กันเลยครับผม
野球部では。
โอ้โหอันดับ 15,000 <laughs> ผมก็ไม่อยากจะโม้นะครับว่าอันดับผมมาโหดแค่ไหน เนี่ยมันก็จะเจอแต่ bot นะครับผม bot หมดเลยนะเนี่ยที่เห็นครับผมเนี่ย bot หมดเลยนะ เราก็ไม่ต้องจริงจังอะไรมากหรอกนะเราก็มาดู action หรือว่าแอนิเมชันของตัวละครดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะของเลเนี่ย ว่าคุณเธอเนี่ยจะออกท่าทางยังไงนะส่วนสาระผมก็ให้ไปแล้วเนาะ คนนี้แล้วกันนะผมเน้นคนที่อันดับสูงๆนะผมเราจะได้ขึ้นไปเร็วๆนะ นี่ครับผมเลกระเป๋าด้านหลังนี่น่าจะเป็นกระเป๋าเก็บปืนป่ะไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่ามันเป็นกระเป๋าเก็บไม้เบสบอล ใช่แล้วมันเป็น arena ใหม่แล้วจะจัดทีมยังไงวะเนี่ยอันนี้เป็นตาแรกเลยนะที่เล่นใน arena เนี้ย คือผมก็เห็นมาแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้ว่ามันต้องวางตรงไหนนะกำบังมันจะอยู่ตรงไหนนะจะได้วางให้ถูกได้ยังไงดีต้องวางยังไงวางเหมือนเซิร์ฟ global ได้ปะไม่รู้ได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ทีมนี้ก็น่าจะดีสุดแล้วล่ะเน้นตัว meta นะใน arena เพราะว่าตัวผมก็น้อยเหลือเกินรหัสนี้ แต่โชคดีนะที่รหัสนี้มันมีชุนด้วยนะผมเข้ามาปุ๊บแล้วผมก็ได้ชุนมาเลยนะในรหัสนี้นะ
精神統一、いける。
มาเข้าสู่เกมแรกนะผมโอ้โหผมได้เล่น arena ใหม่ก่อนเลยเนี่ยโอ้โหมันเป็นยังไงวะเนี่ยโอ้กำบังเยอะอยู่อูทาฮะฝั่งเราเปิดก่อนครับผม คือเราเล่น arena เราอย่าหวังฆ่า4ตัวเลยครับผมคือมันมี4ตัวแหละแต่ว่าถ้าฆ่าปุ๊บเกมมันก็จบเลยเดี๋ยวแล้วเราจะฆ่า4ตัวได้อะเอาเลมาฆ่า4ตัวอย่างเงี้ยเฮ้ยมันยิงแทงแล้วตำแหน่งบนเรายิงตัวข้างบนฟรีเลยนี่ว่า เนี่ยเรายิงตัวข้างบนฟรีเลยนะมันน่าจะสลับกันป่ะตำแหน่งล่างถ้าเราวางตัวเราก็น่าจะโดนเหมือนกันนะโอเค skill EX
もうダメだ。やむを得
ตูม ยิงเครื่องยิงเบสบอลเลยวิธีแก้ปัญหา <laughs> คุณเธอเอาเครื่องยิง missile มายิงเลยนะแก้ปัญหา
次からは仲良くするんですよ。
โอ้โหมันน่ารักจริงๆ <laughs> โอเคชุนผม damage สูงสุดไปนะผมค่อนข้างชอบคุณเธอนะเลยมารีวิวนะ เมื่อไหร่ลาบูจะมาบ้างเนี่ยรออยู่นะแล้วก็เลนเกตร่างใหม่ผมด้วยอ่ะ เข้าสู่เกมที่2นะครับผมนี่ครับผมท่าเปิดตัวโคตรเฟี้ยว เดี๋ยวผมต้องเรียนรู้ก่อนนะเลมันจะไปกำบังล่างใช่ไหมแล้วก็ชุนมันจะอยู่กำบัง2ใช่ไหม ปึ๊บ อ๋อใช่ใช่จริงด้วยถ้าว่าอย่างนี้แต่ว่ามันจะโดนยิงฟรีอ่ะเห็นไหมครับผมด้านล่างนะโป้งตายอิจิกะมีอิจิกะด้วยนะถ้าบอทเล่นแบบมันจะมาแปลกๆอย่างนี้นะ โฮอาริสึตายไป โฮอาริสึอาริสึอาริสึ ข้างบนทำไรอ่ะไอ้นี่ยืนเมินยืนเมิน
皆さんのための
ก็อย่างที่เห็นก็บอกว่าเครื่องยิงลูกเบสบอลเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องแล้วก็เลเนี่ยคุณเธอจะจบด้วย step สุดท้ายด้วยการยิงปืน missile ออกไปนะไอ้นัดสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นช็อตที่รุนแรงที่สุดนะ Easy จริงๆเลยพวกเองเนี่ย ชนะแบบใสๆหัวใจ4ดวง ปึ๊บ 7,000 ผมขึ้น silver แล้วโอ้ เฮ้ย ผมสี่ตัวจริงเฮ้ยเองเป็นใครเนี่ย บวกเลยมาโอ้โหแล้วมีซึมิเละด้วยนะมาคู่กับซึมิเละ เดี๋ยวทุกคนดูเลตัวจริงนะเลตัวจริงจะชนะอยู่แล้วเน่ เข้าสู่เกมที่3นะผมมาเจอเลเหมือนกันเว้ยเลเหมือนกันเว้ยมาเลมาเจอกันหน่อยชุนฝั่งเราเปิดก่อนนะผมโอ้เขามีชุนเหมือนกันด้วยนะแต่ว่าตัวผมว่า meta ก่อนนะ แล้วก็หลังจากนั้นอลิสึยิงลำแสงทำลายล้างครับผมโป้งเข้ามาโอ้ติดบล็อกครับผม0 damage ครับผมอุ้ยไอ skill เป็นทะลุกำบัง เอ้ยน้องเลโป้งเข้าไปน้องเลแตกครับผมชุนยิงทีละตัวเลยมันเป็นเกาะแดงนะสบายแล้ว โหผมก็ตายด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ 5,000 เบาครับผมยังเบาไปโอเคจบไปอันนี้คนจริงหรือเปล่าเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะใช่คนจริงไหมอ่ะ โอ้โห แปลกตามากชุนยิงกันทีเดียวไม่ตาย <laughs> ได้ไงเนี่ย อันนี้เขาบอทหรือว่าคนจริงอ่ะผมไม่รู้นะเพราะว่าเขาเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นอ่ะผมอ่านไม่ออกนะ แต่เขาก็ไม่เก่งเกินเลผมหรอกครับ เรียบร้อยโอเคชุน damage เยอะสุดครับผม ชนะใสๆหัวใจ8ดวง เข้าสู่เกมที่4นะผมมา เอาว่ะผมว่าผมใกล้มาแล้วว่ะ arena นี้กำลังเรียนรู้อยู่นะว่ามันมี trick อะไรบ้างนะโอ้เจอเลนเกะด้วยโอ้ไม่น่าเลนเกะขอโทษครับขอโทษนะเลนเกะ โอเครอครับผมรออุตฮา spawn มานะ เลผมยิงฟรีด้านล่างนะเลนเกะจะตายแล้วผมเอ้ยลูกรักผมไหมนะเอื้อลูกรักแตก <laughs> โอเคยกโล่ขัดไปครับผมขัดไม่ได้นะเลยิงเรียบร้อยครับผมแตกชนะไปที่เรียบร้อยครับผม
順番
โอ้ด่านนี้มันค่อนข้างจะแคบเอาเรื่องอยู่เลยเนี่ย
に。いつか3割打者になってみせます。
มันน่าเอามิโนริมาโยนพุดดิ้งใส่หน้าจริงๆเลย โดนหมดเลยวะเนี่ยพื้นที่มันค่อนข้างแคบอยู่นะเดี๋ยวก็ต้องลองนะถ้าเซิร์ฟ global arena นี้เข้านะ มาต่อ โอ้โห skill พื้นฐานนี่แทบไม่ได้โชว์เลยนะผมก็รู้อยู่ว่า skill ตัวมันนะมันไม่เหมาะใน arena เลยนะ เอาเฮ้ยอีกแล้วเหรอมาพร้อมเลด้วยมาพร้อมกับรุ่นพี่ซึเมเรด้วยนะร่างหลัก เอ้ยทำไมเบาจังอะพี่5,000 bot เนาะ เฮ้ยตายเนี่ยโอ้โหดูปืนคีเล skill X ไป รุ่นพี่ซึเมเรฉันขอโทษด้วยที่ต้องฆ่ารุ่นพี่แปะเรียบร้อยครับผมรุ่นพี่ เสร็จไปอีกหนึ่ง skill พื้นฐานไม่ได้ใช้เลยอะบ้ามันจะให้ฆ่าครบ4ตัวใน arena เนี่ยนะมันก็จบเด game ใช่ไหม
3 割ですになってみせます。
คือเลคุณเธอเขาเก่งกับพวกที่มันมาเยอะๆเรื่อยๆนะถ้าจะให้ตัวมันนะใช้ skill พื้นฐานเก็บ stack เอาได้อะคือฝั่งตรงข้ามมันต้องมีอุตหานะครับผมเพราะว่าอุตหามันมีความสามารถในการ summon ตัวละครออกมาได้นะสายฟ้า3ตัวแล้วก็ skill X รวมเป็น4ตัว ยากอะยังไงแล้วก็เก็บ3 stack ไม่ได้อยู่ดีอะผมว่าอย่างมากเนี่ยแล้วก็ได้แค่ Attack Speed มานะ มาต่อเลยต่อเลย
これも練習。
เอ้ยคุณเธอมีไฟที่ตาซ้ายด้วยนะเลเพิ่งจะมาบอกแล้ว ชุนฝั่งเราเปิดก่อน buff ตัวเองไปเฮ้ยซึบุกิมันวิ่งไปช่องข้างบนแบบนึกว่ามันจะวิ่งมาช่องตรงกลางนะโอเคจังหวะนี้กำบังแตกแล้วเอ้ยกำบังมันพังเองเลยเหรอใน map เอาเราไม่ได้ยิงเลยนะมันพังเองอะ
私が。
ยกโล่ไปรอเป้าโอเคยิงยูสึเร็วๆรีบจัดการยูสึ เรียบร้อยครับผมโอเคข้างบนเองโดนเลผมต่อปึ๊บ
まだ終わらないわよ、戦闘。
โป้งเรียบร้อยสลายกลายเป็นขี้ เอาไม่นี่ว่ายังอยู่ยังอยู่ <laughs> ไม่ได้สลาย แล้วนี่ใครมันกลางอาณาเขตไปเนี่ยพรมแดนไร้เขตไม่ใช่
みんなご苦労様でした。
โอเคเล่นครบ10ตาแล้วครับผม โอ้ arena นี้ผมยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยมันมีหลายอย่างที่ผมอาจจะยังไม่รู้นะว่ามันมี trick อะไรบ้างนะ เล่นไป10ตาผมได้อันดับที่ 1,297 เลยนะครับผมเริ่มเจอแบบว่าคนจริงแล้วนะเจอพวกเวล80เลยเนี่ยจะสู้ได้ไงเนี่ย โอเคเดี๋ยวจะสรุปนะครับว่าตัวนี้เก่งไหมเก่งครับผมแต่ว่ามันต้องเล่นกับพวกที่มันมาเยอะๆนะไม่ใช่แค่เยอะอย่างเดียวต้องมาเรื่อยๆด้วย มันจะได้มีจังหวะในการเก็บ stack นะบอสก็อตนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะเพราะว่าเวลารถไฟมันมา spawn พวกมาเรื่อยๆเลยนะแล้วก็อีกบอสหนึ่งก็จะเป็นเชเซตอันนี้มาเยอะจริงแล้วก็น่าจะมาเรื่อยๆด้วยใช่ลืมบอกไป2บอสนี้มันต้องมาเป็นแกเล็ตบอสด้วยนะที่มันเป็นเกาะม่วงนะ ส่วน arena เองอย่าหาทำครับผม คือมันใช้ skill ไม่คุ้มเลยนะเหมือนเอาตัวธรรมดามาใช้ skill เล่นๆเฉยๆอะ skill พื้นฐาน skill รองแทบไม่ได้ใช้เลยนะถึงเจออุตหาก็ตามแต่มันก็อย่างมากมันก็ได้แค่ attack speed อะผมว่า ถ้าตัวนี้มาเซิร์ฟเราผมก็จะสุ่มครับผมเพราะว่าผมชอบนะชอบคุณเธอผมค่อนข้างชอบสาวผมแดงนะถึงเลคุณเธอจะดูผมส้มก็เหอะ
おっと、ワンアウ
งอ
トですよ。
น่ารัก
別に
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับรหัสนี้นะผมก็จะเก็บไว้สุ่มตัวที่ผมสนใจนะคลิปหน้าเราก็จะกลับไปรีวิวตัวในเซิร์ฟ global ของเราเหมือนเดิมแล้วครับ พอเห็นเพชรฟ้าของตัวเองแล้วอ่ะภูมิใจในความเยอะครับ โอเคบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ